ผมว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยสมมติคนในนี้อยากจะเป็น creator อะไรเงี้ยถ้าสิ่งที่จะพอแนะนำได้คือต้องมีความรู้กว้างๆคือทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันตลอดในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นแบบเป็นอย่างเดียวแล้วอย่างสมมติว่าคุณเป็นอาจจะเป็นเซียนเรื่องกีฬาเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีความรู้ด้านอื่นเนี่ยมันสามารถเอามา mix เอามาประยุกต์กันได้ตลอดเวลาเลย
อืม
ผมขอยกตัวอย่างหนึ่งคือเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้จักว่าแบมแบมคือใคร GOT7อะไรเงี้ยตอนนั้นสัก10 ปีก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบมแบมเพิ่งไปเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็แต่วันหนึ่งผมก็ไม่รู้อะไรไม่รู้คิดอะไรขึ้นมาก็เข้า YouTube ไปดูอ๋อประเทศไทยอ๋อมีเด็กฝึกที่เกาหลีคนไทยชื่อแบมแบมผมก็จำไว้อะไรเงี้ย
อืม
แล้ววันนั้นผมไปทำข่าวฟุตบอลโลกที่บราซิลในปี 2014 แล้วผมไปเจอนักข่าวเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็เจอพิธีกรเกาหลีแล้วเขาก็มาชวนคุยอะไรเงี้ยซึ่งแล้วก็สุดท้ายก็มาคุยเรื่องแบมแบมกันว่าแบบอ๋อเขารู้จักแบมแบมผมก็รู้จักแบมแบมอะไรเงี้ยก็เลยมีเรื่องต่อไปได้อะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยบางเรื่องเนี่ยที่เราไม่เกี่ยวกับกีฬาเลยเนี่ยสุดท้ายมันจะเชื่อมโยงกับงานของเราได้เสมออะไรเงี้ย
ครับ
คือเราอย่ายึดติดอยู่กับว่าเฮ้ยเราถนัดสิ่งนี้ก็จะทำนี้ไปเรื่อยๆเราต้องแบบเชื่อมโยงกับทุกๆอย่าง
เอาความเชื่อมโยงความชอบหลายอย่างเอาสิ่งที่ผ่านเข้าหัวมา
ใช่